อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยอยากมีเรื่องเรื่องมี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยากมีเรื่องให้คิดกับดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์ พบกันเป็นประจำทุกเสาร์และอาทิตย์ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ วันนี้สถานที่ดูแปลกไปไม่ได้อยู่ในห้องส่งเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เครีสอร์ทค่ะ วันนี้ก็มีงานสัมมนาแกนนำเสื้อแดงทั่วประเทศนะคะ หลากหลายประเด็นที่อยากจะชวนคิดกับท่านผู้ชมเหมือนเดิม และบุคคลที่จะมาร่วมหาเรื่องก็เป็นบุคคลท่านเดิมไม่ได้ไปไหนแม้จะปรับครม.นะคะ เดี๋ยวไปพบกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
ยึดสุวรรณภูมิเสียหาย 290,000 ล้านปรับ500ยึดทำเนียบปรับ500เดี๋ยวจะเอาบ้าง
กูไม่ใช่นักเลงแต่กูไม่เกรงใจใครกูไม่ใหญ่แต่กูรู้ใครให้รู้บ้างไม่เคยกลัวตีแต่ชอบมาตีเป็นข้ออ้างชอบตัวชอบอ้างแล้วใครจะทำไมผมหน้าหาเรื่องอย่าเจอตีเลยครับพี่ทำได้อย่างเงี้ยมันควรตีไปหน่อยไหมกูคนสุภาพไม่เคยที่รังแกใครมีปัญหาอะไรไม่ข้องใจก็บอกกู
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าตาผมขาวตาเขียวปากห้อยคางเหลือง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ย
มันเอาปลาเน่ามาทำปลากระป๋องเหมือนกับรัฐบาลทุกนี้มันเน่ามาก่อนที่จะเป็นรัฐบาล
ผมอยากจะเดินไปนะครับพี่น้องแล้วได้ข่าวว่าเขาปิดไฟบนถนนราชดำเนินผมอยากเดินไปมืดๆเพื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุดปากใครเขาเข้าบ้าง
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผู้ชนะเป็นเจ้าผู้แพ้เป็นโจรเขาว่าอย่างนั้น แต่สำหรับคนเสื้อแดงวันนี้ชนะก็โจรแพ้ก็โจรเสมอก็โจรไม่แข่งก็โจรไม่ทำอะไรก็โจร แล้วคุณจะให้ผมอยู่ตรงไหนในประเทศนี้
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
คุณมาเป็นนายกรั รัฐมนตรีโดยสารพัดอำนาจในบ้านเมืองนี้ เบี้ยวกติกามาช่วยคุณ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมองอารมณ์นักเลงอารมณ์สยองอารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่า
ผมอยากเดินไปมืดๆเผื่อจะได้เผลอตีนไปสะดุดปากใครเขา
ค่ะเราก็มาติดตามประเด็นต่างๆ ที่จะมาหาเรื่องชวนคิดกันวันนี้นะคะต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังเรียกเป็นท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เหมือนเดิมถูกไหมคะ
จริงๆเรียกณัฐวุฒิเรียกเต้นเฉยๆก็ได้อย่างเก่าครับ
ค่ะจากกระแสปรับครม.พอดีนะคะวันนี้ก็เลยจะชวนคุณณัฐวุฒิมาพูดคุยเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีใจเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีตัวแทนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่เราเรียกว่าตัวแทนคนเสื้อแดงเนี่ยยังเข้าไปทำหน้าที่อยู่เพราะก็ยังมีหลายประเด็นให้อยากจะเรียกร้องให้นะวันนี้อาจจะให้คุณณัฐวุฒิพูดถึงประเมินสถานการณ์การปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดเนี้ยค่ะ
คือก็ต้องเรียนกันตรงๆนะครับว่าผมเองก็มีข้อมูลจำกัดสำหรับเรื่องการปรับครม.เพราะว่าในช่วงเวลาที่มีข่าวออกว่าที่รัฐมนตรีใหม่หลายท่านนะครับตลอดจนรัฐมนตรีเดิมซึ่งอาจจะ
ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหน่วยงานเนี่ยนะครับไปกรอกประวัติลงรายชื่อกันเนี่ยผมก็ไม่ได้รับการติดต่อ
อืม
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าสุดท้ายจะมีการปรับครม.หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร นะครับก็ยังคงนั่งทำงานอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ในวันนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวหนาหูมากขึ้นนะครับแล้วก็ธรรมดาครับคนการเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
มีกระแสข่าวแบบนี้เนี่ยมันก็พอจะได้ข้อสรุปว่าคงมีการปรับคณะรัฐมนตรีแน่ๆ
อื
แล้วผมก็ไม่ได้รับการติดต่อไปกรอกรายชื่อแต่อย่างใด
ม
การไม่ได้รับการติดต่อไปกรอกประวัติกรอกรายชื่อเนี่ย ก็หมายความสองอย่างหนึ่งก็คือปฏิบัติหน้าที่อยู่อย่างเก่า
ค่ะ
สองก็คือก็ยุติบทบาทในครม.ก็เป็นโอกาสของท่านอื่นๆจะได้มาทำงานต่อไป
อืม
นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยพี่น้องท่านผู้ชมอาจจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยว่าเอ๊ะรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่าผ่านกระบวนการการกรอกประวัติตรวจสอบประวัติไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เข้าทำงานช่วงแรก
อืม
แล้วทำไมเวลาปรับที่จะมีการเปลี่ยนกระทรวงต้องกรอกอีก อันนี้ก็ต้องเรียนว่าทุกครั้งที่จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องมีการกรอกประวัติเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายแล้วก็จะต้องมีการนำรายชื่อที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วก็รัฐมนตรีที่แม้ว่าจะเป็นอยู่ในปู4ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งในปู5เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแด่องค์พระประมุขซึ่งก็เป็นแนวปฏิบัติเป็นข้อตัวบทกฎหมายที่เดินกันมาแบบนี้นะครับ จนถึงขณะนี้เนี่ยถ้าดูจากข่าวพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ ยืนยันนะครับว่าขั้นตอนของการนำรายชื่อรัฐมนตรีชุดใหม่หรือเรียกกันภาษาสื่อมวลชนว่าปู5เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นทูลเกล้าเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนนั้นแล้ว หลังจากนี้ก็เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมีพระบรมราชโองการนะครับก็คงเป็นขั้นตอนของการนำชุดใหม่เนี่ยเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณต่อไป แต่จะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเนี่ยผมเองก็คงจะไม่ได้ไปพูดถึงตรงนั้นไม่ได้ไปก้าวล่วงในเรื่องนั้นนะครับก็คงจะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แทบ 100% มั้งครับคงเป็นไปตามที่สื่อมวลชนเขารายงานนั่นแหละเพราะว่าในความลับเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีความลับสำหรับสื่อมวลชนในประเทศไทย
ค่ะ
เขาก็แซะคนนั้นทีถามคนนี้หน่อย
อืม
เอามารวมๆกันเข้าก็กลายเป็นโผครม.เต็มหน้าหนังสือพิมพ์เต็มจอโทรทัศน์อยู่จนวันนี้ ผมก็เรียนว่าการตัดสินใจปรับคณะรัฐมนตรีการพิจารณาเลือกบุคคลที่จะเข้ามาทำงานนั้นเนี่ย ก็เป็นดุลยพินิจของท่านนายก
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครได้ไปก้าวล่วง ไม่มีใครได้ไปรับทราบตรงนั้นนะครับอยู่ที่ว่าถ้าหากได้รับมอบหมายให้ทำงานตรงนี้ก็ทำ
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ก็เป็นเรื่องที่มีภารกิจอื่นๆต้องทำต้องว่ากันต่อ ครับ
ค่ะแต่ก็ถือว่าถ้าคุณณัฐวุฒิอยู่ต่อเนี่ยก็จะได้สานต่องานต่างๆที่ทำมาแล้วนะคะก็จะได้ต่อไป
ครับ ก็ภารกิจในส่วนงานของกระทรวงพาณิชย์
อืม
ก็มีหลายๆเรื่องที่จะต้องช่วยกันทำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องโครงการรับจำนำข้าว
อืม
ซึ่งเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์แล้ว
ใช่
อย่างไรก็ตามส่วนตัวผมเนี่ยก็มั่นใจว่าสถานการณ์เรื่องโครงการรับจำนำข้าวจะค่อยๆคลี่คลายลง นะครับด้วยว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาก็ทำงานหนักกันมาตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีท่านใหม่มีรัฐมนตรีช่วยใหม่มาอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ อ่า
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์
ใช่
ก็น่าจะมาผนึกกำลังกันผลักดันโครงการเดินหน้าต่อไปได้
ใช่ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยมันก็ยังมีด่านใหญ่อีกด่านหนึ่ง
อืม
เท่านั้นเองสำหรับเรื่องโครงการรับจำนำข้าว
ค่ะ
ก็คือข้อเสนอของพี่น้องชาวนา
ใช่
ที่บอกว่าเอ๊ะจะปรับหลักเกณฑ์จากตันละ 15,000 มาเป็น 12,000 เนี่ยพี่น้องเขาบอกรับไม่ไหว
12,000 ค่ะ อืม
มีการมาชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลก็โดยสงบเรียบร้อยครับมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อกัน
ค่ะ
ระหว่างชาวนากับรัฐบาล ยื่นหนังสือผ่านท่านรัฐมนตรีบุญทรงรัฐมนตรีวราเทพแล้ว
ค่ะ
จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกขช.เนี่ยในวันจันทร์นี้
อืม
นายกรัฐมนตรีก็มอบหมายท่านรองกิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยเป็นประธานในที่ประชุม แน่นอนที่สุดว่าจบจากการประชุมเนี่ยก็จะต้องมีมติจากกขช.
อืม
ออกมา
ค่ะ
ว่าข้อเสนอของพี่น้องชาวนาพิจารณาแล้วเห็นเป็นประการใด
อืม
แล้วก็คงจะแน่นอนอีกเช่นเดียวกันว่าวันอังคารคือรุ่งขึ้นจากประชุมกขช.ก็จะประชุมครม.
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่ง คงจะมีการนำวาระนี้ครับเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อรับทราบ
อืม
แล้วก็จะมีผลปฏิบัติตามกฎหมายต่อ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องเรียนพี่น้องชาวนาว่าผมก็ไม่อาจจะคาดเดาได้
อืม
แต่เชื่อว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นคำตอบที่ยืนอยู่บนเหตุผลยืนอยู่บนข้อเท็จจริงของสถานการณ์แล้วยืนอยู่บนความรับผิดชอบของรัฐบาลต่อพี่น้องชาวนา
ค่ะก็เหมือนเป็นการที่ชาวนากลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็มายื่นข้อเสนอว่าถ้าจะปรับเป็น
ครับ
12,000 เนี่ยอาจจะรอเป็นรอบการผลิตการเก็บเกี่ยวรอบหน้าก็ได้เพราะเขาลงทุนไปแล้วเดี๋ยวยังไงวันจันทร์นี้ก็จะรอความคืบหน้าต่อไปนะคะทีนี้เมื่อกี้คุณณัฐวุฒิเปิดหัวมามีเรื่องข้าวแล้วจริงๆรายการเราพูดเรื่องข้าวกันมา
ครับ
3-4 อาทิตย์แล้วนะแต่ก็ไม่เบื่อหรอกเพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะที่การเรื่องชาวนาเรื่องข้าวเนี่ยได้เอามาพูดคุยจัดการให้เป็นระบบกันมากมายขนาดนี้ก็ดีใจที่จะมีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังทีนี้ค่ะอยากให้คุณณัฐวุฒิพูดให้ฟังอาทิตย์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องดีเดย์ที่ไปตรวจโกดังโรงสีต่างๆเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างที่ไปตรวจกันมาแล้วอะค่ะ
ครับคือการลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยนะฮะถ้าจะจำได้เนี่ยทีแรกเราประกาศเป็นวันที่ 29 มิถุนายน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับเหตุที่ล่วงออกไปนานเป็นสัปดาห์นับตั้งแต่วันประชุมเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายตำรวจเขาขอเวลาเตรียมคนเตรียมเครื่องมือ
อืม
เตรียมระบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับแต่ว่าความที่มีการประชุมติดตามงานกันอย่างต่อเนื่องทุกวัน
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เราก็ทำงานกันนะครับ จนในที่สุดผมก็เห็นว่ามันมีความพร้อมก่อน อีกทางพระท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบนโยบายกำชับบอกว่าถ้าทำเร็วได้ก็ทำเร็วเลย ไม่ต้องไปรอให้จนถึงวันนัดหมายก็ได้
อืมค่ะ
ก็เลยขยับวันปฏิบัติการมาเป็น 27 มิถุนายน ตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะย้อนกลับไปข้อวิพากษ์วิจารณ์เดิมของบางฝ่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายค้านหรือตรงข้ามกับรัฐบาลเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็บอกว่าการที่จะไปตรวจโรงสีแล้วประกาศล่วงหน้าเป็นสัปดาห์เนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้คนเขา สามารถที่จะโยกย้ายถ่ายเทข้าวของทำลายหลักฐานการทุจริตอะไรก็แล้วแต่
อ่าใช่ใช่
บางคนพูดไปไกลถึงขนาดว่าจับโจรและประกาศล่วงหน้าแบบนี้เนี่ย ก็มีแต่พังไม่สามารถจะจับใครได้
อืม
ผมก็อธิบายในทางหลักการก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือไปเป็นการไปตรวจสอบโกดังคลังกลางที่บรรจุข้าวสาร
ค่ะ
ในโครงการของรัฐบาล ตรวจสอบโรงสีที่รับข้าวเปลือกไปสีแปรสภาพ
อืม
ไม่ใช่เป็นการไปจับโจรผู้ร้ายที่ไหนนะฮะ โดยหลักการเนี่ยผู้ที่จะถูกตรวจสอบเหล่านั้นยังถือเป็นสุจริตชน เป็นผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการของรัฐ
ค่ะ
มันต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาจะถูกตรวจสอบด้วย
อ่าใช่
ไม่ใช่ไปประกาศหรือแสดงทีท่าให้สังคมเกิดกระแสว่าพวกนั้นโจรแน่ๆ แล้วรัฐบาลกำลังจะมีมหกรรมจับโจรครั้งใหญ่
ค่ะ อืม
มันไปสร้างความรู้สึกแบบนั้นไม่ได้ครับ
ใช่ใช่
ทีนี้ถามว่าประกาศล่วงหน้ามันจะมีผลแบบไหน กับการเคลื่อนย้ายข้าวเข้ามา
อืม
สมมุติว่าถ้าโกดังหรือโรงสีเนี่ยเอาข้าวออกไปขายก่อน แบบที่พิจิตรเนี่ยนะฮะอยู่ๆข้าวหายเป็นหมื่นตันเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็จะต้องเอาข้าวมาเติมเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ ความจริงมันมีอย่างนี้ ผมประชุมกันเนี่ยนะครับวันที่ 21 มิถุนายน แล้วก็ได้ข้อสรุปตอนเย็นวันที่ 21 ว่าจะดีเดย์วันที่ 29 หมายความว่ามีเวลา1
ค่ะ
สัปดาห์จากตรงนั้น
อืม
ถ้าหากว่ามันมีโรงสีมีคลังโกดังที่ไหนก็แล้วแต่ทุจริต จะหาข้าวมาใส่เติมเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองเนี่ย ก็จะต้องเร่งหา
อืม
ตั้งแต่เย็นของวันที่ 21